โรงเรียนบ้านใหม่ธงชัย ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2524 มีเนื้อที่ 11 ไร่ 9 ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ 223/1 หมู่ 7 ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ 7 บ้านใหม่ธงชัย และหมู่ 20 บ้านมอสำราญ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดยนายไพโรจน์ หารโคตร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 จนถึงปัจจุบัน มีครูและบุคลากรจำนวน 12 คน ครูผู้สอนระดับชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 ครูผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 188 คน โรงเรียนบ้านใหม่ธงชัยขับเคลื่อนการศึกษาประถมวัยและประถมศึกษา สู่คุณภาพระดับมาตรฐาน เน้นการมีส่วนร่วม ตามหลักธรรมาภิบาล นักเรียนทุกคนได้รับโอกาสการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และค่านิยม 12 ประการ โดยสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น อนุรักษ์ความเป็นไทย บูรณาการทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายส่งเสริมเด็กปฐมวัย ให้มีพัฒนาการครบทุกด้าน ตามมาตรฐานการศึกษา สร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง เลือกทำกิจกรรมอย่างอิสระ ตามความสนใจ ความสามารถ โดยลงมือทำและสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ทำให้มีพัฒนาการด้านร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ ร่าเริงแจ่มใส มั่นคงทางอารมณ์ มีภาวะทางจิตใจที่เข้มแข็ง เป็นคนดีมีวินัย มีสติปัญญา รวมถึงมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นบทบาท การมีส่วนร่วมของผู้เรียน โดยใช้ Active Learning ซึ่งได้นำผลการจัดกิจกรรม มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการ PLC เพื่อพัฒนาผู้เรียนระดับประถมศึกษา ให้มีศักยภาพอย่างรอบด้าน มีความสามารถด้านวิชาการที่เป็นเลิศ มีทักษะด้านการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ การคิดคำนวณ การแก้ปัญหา การสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการเรียนรู้ ภูมิใจในท้องถิ่น รักความเป็นไทย และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข นับตั้งแต่เปิดการเรียนการสอนมาจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านใหม่ธงชัยได้มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษา พัฒนาแหล่งเรียนรู้และสภาพแวดล้อม ให้น่าอยู่ น่าเรียน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่ธงชัย โดยได้รับความร่วมมือจากบุคลากรทุกภาคส่วน ทั้งชุมชน และภาคีเครือข่าย จึงทำให้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ ได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง 2560 จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลเสมาปปส โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน ปีการศึกษา 2560 ระดับทอง ปีการศึกษา 2561 ระดับเพชร ปีการศึกษา 2565 และรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 1 ปีการศึกษา 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับตราบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา 2560 และ 2566 จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ตาพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับยอดเยี่ยม อันดับที่ 1 ประเภทโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดกลาง จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลรับรองมาตรฐาน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับทอง จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับจังหวัดกำแพงเพชร การประกวดโรงเรียนบริหารจัดการลดนักเรียนอ้วน เขตสุขภาพที่ 3 จากศูนย์อนามัยที่ 3 นครสวรรค์ ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปี 2565 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2ได้ประกาศให้เป็นศูนย์เฝ้าระวังทางวัฒนธรรมในสถานศึกษา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร จัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2566 ได้รับการประเมินเป็นสถานศึกษาที่ดำเนินงานตามจุดเน้นด้านการจัดการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2561 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร นายไพโรจน์ หารโคตร ได้รับรางวัลเสมาปปส โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน ปีการศึกษา 2560 ระดับทอง ปีการศึกษา 2561 ระดับเพชร ปีการศึกษา 2565 และรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 1 ปีการศึกษา 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ นายไพโรจน์ หารโคตรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นแบบอย่างด้านผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในงานวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2561 และ 2563 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 ร่วมกับอำเภอคลองลาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 41นายไพโรจน์ หารโคตรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่ธงชัย และรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าข้ามสามัคคี ได้ให้การส่งเสริมและสนับสนุน โรงเรียนบ้านท่าข้ามสามัคคี จนทำให้ได้รับรางวัล ต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี รุ่นที่ 7 จากกระทรวงศึกษาธิการ นายไพโรจน์ หารโคตรได้รับรางวัลระดับดี โครงการ Innovation for Thai Education จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร ณ วันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2567 นายไพโรจน์ หารโคตรได้รับรางวัล คุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับเขตตรวจราชการที่ 18 ประจำปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 นางสาวละยองกรมขุนทศ ครูผู้สอนที่ผ่านการพิจารณาได้รับรางวัล ครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับเขตตรวจราชการที่ 18 ประจำปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 นางสาวละยองกรมขุนทศ และนางสาวเกษรินเกตแก้ว ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัล ระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันเดี่ยวซอด้วง และเดี่ยวซออู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ณ จังหวัดสุโขทัย นางสาวทิติมาจินาวา นางสาวนพรดามั่งคั่ง และนางสาวสุธางรัตน์พาไทยสงฆ์ได้รับรางวัล ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต โครงการบูรณาการยกระดับคุณภาพ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการเสริมสร้างทักษะชีวิต ประจำปี 2564 2565 และ 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ นางสาวสุทางรัตน์ พาไทยสงฆ์ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวซอด้วง และนายสิริเดชคำแสน ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันเดี่ยวซออู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคเหนือ ณ จังหวัดน่าน โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ นางสาวเจนจิราคำแก้ว ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐาน ระดับเพชรปีที่ 1 ปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร นางสาวนพรดามั่งคั่ง และนางสาววัชรินทร์กลีบกลาง ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญเงิน การสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะกระดาษ ระดับชั้นปฐมวัย นางออนอุมาทองคลี่ และนางสาวละยองกรมขุนทศ ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นางสาวละยองกรมขุนทศ และนางสาวเกษรินเกตแก้ว ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวซออู้ และซอด้วง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 เด็กหญิงนันพัฒน์ห้อยพมราช ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับประถมศึกษาขนาดกลางจากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กดีเด่นสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี 2568 ได้รับรางวัลชนะเลิศบรรเลงซอด้วง ระดับชั้นประถมศึกษา การประกวดบรรเลงดนตรีไทย สอนทอง พุทธศักราช 2564 โดยมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะ สอนศิลป์บรรเลง ได้รับรางวัลผู้เป็นแบบอย่างที่ดีด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม วัฒนธรรมวินิต พุทธศักราช 2565 จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวซอด้วง และรางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันเดี่ยวซออู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคเหนือ ณ จังหวัดน่าน โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่ 3 ประเภทการบรรเลงซออู้ ระดับประถมศึกษา การประกวดเดี่ยวเครื่องดนตรีไทย และขับร้องเพลงระดับชาติ เสริมประสบการณ์สืบสานสังคีตศิลป์ไทย พุทธศักราช 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวซออู้ และซอด้วง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 นักเรียนโรงเรียนบ้านใหม่ธงชัยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ชนิดกีฬาฟุตบอล รุ่นอายุ 12 ปี ในการแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนส่วนกลางและส่วนภูมิภาค จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี 2562 นักเรียนโรงเรียนบ้านใหม่ธงชัยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ชนิดกีฬาเปตอง รุ่นอายุ 12 ปี โครงการจัดการแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ประจำปี 2563 นักเรียนโรงเรียนบ้านใหม่ธงชัยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 44 ประจำปี 2568 รอบคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนระดับเขตการแข่งขันที่ 6 ชนิดกีฬาวูดบอล ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก เด็กชายพีรณัฐสงรำได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ประจำปี 2567 รอบคัดเลือกนักกีฬาตัวแทน ระดับเขตการแข่งขันกีฬาที่ 6 จากจังหวัดกำแพงเพชร และเป็นตัวแทนจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียน นักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 43 กระบี่เกม ประเภทกีฬาวูดบอล ณ จังหวัดกระบี่ เด็กชายยันพัฒน์ห้อยพรหมราช ได้รับรางวัล ยกย่องเชิดชูเกียรติ ในฐานะผู้เป็นแบบอย่างที่ดีด้านวัฒนธรรม วัฒนธรรมวินิต เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2563 จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร เด็กหญิงประภาวรินทร์จำปาสิงห์และเด็กหญิงชุติมนต์คำมีรัตน์ได้รับคะแนนเต็ม 100 คะแนน ความสามารถด้านคณิตศาสตร์ การประเมินคุณภาพผู้เรียน National Test ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 และ 2564 นักเรียนโรงเรียนบ้านใหม่ธงชัยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษา เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาค ครั้งที่ 32 ประจำปี 2564 จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ เด็กหญิงดาการดาสงรำ เด็กหญิงนันทิชาแสงสุวรรณ เด็กหญิงขวัญพิชาใจทอง เด็กหญิงนวพัฒน์แสงจันทร์ และเด็กชายภัทรกรบุปผาวนา ได้รับคะแนนเต็ม 100 คะแนน ในความสามารถด้านภาษาไทย จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน National Test ประจำปีการศึกษา 2564 เด็กหญิงประภาดาแย้มโหม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ การแข่งขันเสนาะสารอ่านทำนองเสนาะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เนื่องในการแข่งขันทักษะวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2566 เด็กหญิงภัทราวดีชัยตะขบ เด็กหญิงธัญรัตน์บุญร่วม และเด็กชายธนากรอาบสุวรรณ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะกระดาษ ระดับชั้นประถมวัย งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 เด็กชายจิรโชติหารโคตและเด็กหญิงพิชาภาแก้วโกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 นักเรียนโรงเรียนบ้านใหม่ธงชัย ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง เป็นตัวแทนระดับกลุ่มคลองลานพัฒนา ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 13 รายการ จากผลงานที่ประสบความสำเร็จมากมายของสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน จึงพิสูจน์ได้ว่า โรงเรียนบ้านใหม่ธงชัย เป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐาน ด้านการศึกษา จนเป็นที่ชื่นชม ศรัทธา และยอมรับของสาธารณชนตลอดมา
บ้านใหม่ธงชัยเราเด่นเป็นสง่า ในวิชากีฬาวัฒนธรรม